สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สื่ออินโดนีเซียทึ่งธนวัฒน์ไปอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อย่างไร สื่อใหญ่ๆของอินโดนีเซียนะฮะประโคมข่าวนักเตะแนวรุกชาวไทยที่มีชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยผู้เล่นชาวไทยคนดังกล่าวนะครับมีนามว่าธนวัฒน์สิงห์จิตถาวรหรือชื่อเล่นว่าน้องกันซึ่งเขาไม่มีชื่อในเกมยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อย่างไร ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะที่ผู้เล่นอาเซียนจะไปมีชื่อในเกมบิ๊กแมตช์เช่นนั้นได้ขนาดนักเตะอินโดนีเซียของเรายังไม่มีแววว่าจะสามารถทำเช่นนั้นได้ ตามกฎแล้วนะครับผู้เล่นจากอาเซียนโดยตรงไม่สามารถได้รับ Work Permit ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยเนื่องจากมีกฎเกณฑ์ FIFA Ranking ของทีมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องแต่สำหรับธนวัฒน์นะครับเขาทำเช่นนั้นได้เนื่องจากเขามีสัญชาติฝรั่งเศสพร้อมกับได้รับสัญญายาวถึงสามปีที่เลสเตอร์ซิตี้ ถึงแม้เลสเตอร์ซิตี้จะมีเจ้าของเป็นคนไทยแต่ผู้จัดการทีมในระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะไม่มีการแทรกแซงในเรื่องของการจัดทีมหรือการจัดการตัวผู้เล่นซึ่งนั่นหมายความว่าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนักเตะชาวไทยที่ถือสองสัญชาติจะต้องมีฝีเท้าที่ไม่ธรรมดาแบรนแดน โรเจอร์ถึงตัดสินใจส่งชื่อเข้าไปในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่เลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แถมยังเป็นเกมระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ต่างดังไปทั่วโลกอีกด้วย เหลือเพียงแต่ว่าเขาจะต้องลงสนามไปเล่นเมื่อไหร่หากได้ลงเล่นจะเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ลงสนามในเกมลีกระดับท็อปที่มีชื่อเสียงของโลกในทันที เกมต่อไปทีมชมธนวัฒน์โอกาสถึงการลงเล่นเกมแรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังจากที่เดียวกันนะครับธนวัฒน์ สิงห์จิตถาวรแนวรุกชาวไทยในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจะรึกชื่อเป็นนักเตะคนไทยคนแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเบรนแดน โรเจอร์ก็ได้ส่งชื่อเขาพร้อมกับผู้เล่นชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ลงแข่งขันในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดบ้านพบกับจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ สำหรับสัปดาห์ต่อไปของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษแฟนบอลชาวไทยอาจจะได้เห็นน้องกันลงสนามเป็นครั้งแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทีมสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่นะครับมีคิวออกไปเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ซึ่งมีโอกาสไม่น้อยที่จะได้เห็นน้องกันธนวัฒน์ลงสนามในเกมนี้ซึ่งห้าเกมหลังสุดเลสเตอร์ซิตี้ออกไปเยือนทีมขุนค้อนยังไม่เคยแพ้เลยแม้แต่นัดเดียวซึ่งบุกไปเก็บชัยชนะได้สามเกมอีกทั้งตามกฎระเบียบสามารถเปลี่ยนผู้เล่นได้ถึงห้าคนยิ่งทำให้น้องกันมีโอกาสสูงที่จะถูกส่งลงสนามในเกมนี้อีกด้วยนะฮะโอ้โหก็ลุ้นไปพร้อมกันในการสร้างประวัติศาสตร์นะครับ เรามาดูความรู้สึกของแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นชื่อธนวัฒน์นักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ความรู้สึกแฟนบอลของอาเซียนนะครับเขาก็มีอาการออกมาแนวอิจฉาคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเราไปฟังคอมเมนต์กันหน่อย หนึ่ง ก็คือความหวังใหม่ของทีมชาติไทยเขาอาจเป็นคู่หูที่ดีกับชนาธิป สอง ความภาคภูมิใจของนักเตะจากไทย สาม ฉันไม่ใช่คนไทยหรือลูกครึ่งแต่ฉันก็ดีใจที่ได้เห็นข่าวนี้ยินดีด้วย สี่ ขอแสดงความยินดีด้วยไทยแลนด์ ห้า ลูกครึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะ หก เขาเป็นคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเป็นคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเกิดในประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีแต่เขาย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสซึ่งเขาก็เติบโตและมีหนังสือเดินทางฝรั่งเศส เจ็ด เขาคือคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ลูกครึ่ง แปด เขาคือความภาคภูมิใจของคนไทยและชาวอาเซียนยินดีด้วย เก้า ผู้เล่นแห่งอนาคตทีมชาติไทย สิบ ยินดีด้วยไทยแลนด์จากแฟนบอลเวียดนาม สิบเอ็ด ยินดีด้วยขอให้คุณประสบความสำเร็จจากแฟนบอลเวียดนาม นี่คือความคิดเห็นของแฟนบอลอาเซียนนะครับซึ่งหลักๆก็มาจากเวียดนามอินโดนีเซีย สำหรับนักกันธนวัฒน์สิงห์จิตถาวรนักเตะสายเลือดไทยแท้ๆนะฮะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีบ้านเกิดจากสุพรรณบุรีย้ายไปอยู่ที่ฝรั่งเศสตั้งแต่วัยเยาว์ก่อนที่จะเข้าอะคาเดมี่ของตูลูสแล้วก็ย้ายซบน้องซี่ถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู สิบหก ปี ยู สิบเจ็ด ปีก่อนที่จะตัดสินใจย้ายทีมครั้งสำคัญสู่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้พร้อมกับสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมโดยเหมาคนเดียวสองประตูพาทีมเลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบสาม ปีได้ถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถึง สี่ ประตูต่อสองด้วยผลงานบวกกับทักษะอันยอดเยี่ยมรวมถึงทัศนคติที่ดีเยี่ยมเจ้าการธนวัฒน์ถูกแบรนดอน โรเจอร์เรียกติดทีมชุดใหญ่และเข้าซ้อมกับทีมชุดใหญ่นานนับเดือนนะครับก่อนที่จะจารึกชื่อของตัวเองซึ่งเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆติดตามเชียร์กันต่อไปนะฮะสำหรับคนไทยที่พรีเมียร์ลีก นักเตะไทยคนใหม่กับทีมพรีเมียร์ลีกอนาคตติดทีมชาติชุดใหญ่ของนิชิโนะ นักเตะไทยคนใหม่กับทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นักเตะไทยที่ต้องจับตามองในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังนาธานเจมส์ได้บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมทีมเบอร์ลี่ กองกลางลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับในวัย สิบหก ปีเซ็นสัญญาเข้าต้นสังกัดสโมสรใหม่กับเบอร์ลี่ในเดือนกรกฎาคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือฤดูกาลใหม่การเซ็นสัญญาฉบับนี้นาธานจะได้รับทุนการศึกษาและเงินเดือนโดยเป้าหมายสูงสุดของเจ้าตัวนอกจากจะจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยอีกคนบนเวทีพรีเมียร์อังกฤษแล้ว เขายังตั้งเป้าหมายนะครับติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคของอากิระนิชิโนะในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วย สำหรับนาธานเชมเติบโตที่โคเวนทรีซิตี้ประเทศอังกฤษเป็นหนึ่งนักเตะลูกครึ่งไทยที่ต้องน่าจับตามองเป็นอย่างมาก ก็ยินดีด้วยนะครับก็เตรียมที่จะไปค้าแข่งกับเบอร์ลี่นะฮะก็ขอให้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่โดยเร็วที่สุด ขึ้นหน้าหนึ่งที่เวียดนามซิโก้สร้างประวัติศาสตร์สี่ปีในเวลาเพียงแปดวันสะเทือนถึงเวียดนาม สื่อดังเวียดนามนะครับบองดาตีข่าวหน้าหนึ่งเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยยังคงสร้างความประหลาดใจต่อแฟนบอลเวียดนามอย่างต่อเนื่องแต่คราวนี้ได้ไปจารึกประวัติศาสตร์ใหม่ที่ลาชาเตยสเตเดียมนะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองทำให้ฮองอันยาลายมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลยุทธ์ของพวกเขาและแทคติกที่เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคือผู้สร้างแรงผลักดันซึ่งล่าสุดเขาก็สร้างผลงานใหม่ให้กับฮองอันยาลายด้วยการบุกไปชนะไฮฟอง เอฟ ซี ถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นและเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนมานานกว่าสี่ปีแล้วแถมยังพาทีมไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวถึงสี่เกมติดต่อกันแล้ว ด้วยผลงานที่เอาชนะเวียดเทล เอฟ ซี สามศูนย์ ชนะโฮจิมินห์ซิตี้ สามศูนย์ และล่าสุดชนะไฮฟอง เอฟ ซี สองศูนย์ ในระยะเวลาเพียงแค่แปดวันโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมมากมาย กว่าสี่ปีที่ไม่เคยบุกไปชนะถิ่นลาเชเตยโดยโค้ชเกียรติศักดิ์เขาทำได้กว่าเจ็ดปีที่ฮองอันยาลายไม่เคยขึ้นหัวตารางคะแนนโค้ชเกียรติศักดิ์เขาก็ทำได้ เกินกว่าสิบหกปีที่ไม่เคยเอาชนะคู่แข่งสามนัดติดต่อกันด้วยผลงานโดยรวมยิงถึงแปดประตูและไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวคลีนชีทสี่เกมติดต่อกันโค้ชเกียรติศักดิ์ก็ยังทำได้อีกทีมฮองอันยาลายแตกต่างจากทีมในอดีตอย่างสิ้นเชิงคำถามก็คือตอนนี้ถึงเวลาแล้วหรือยังที่พวกเขาฮองอันยาลายจะคว้าแชมป์วีลีกในฤดูกาลนี้ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับโค้ชซิโก้นำฮองอันยาลายลงสนามไปแล้วเจ็ดนัดชนะห้าเก็บได้สิบหกคะแนนยึดจ่าฝูงสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมีคิวนำทัพฮองอันยาลายบุกถิ่นดานังทีมอันดับที่สองของตารางคะแนนในวันที่แปดเมษายนตามเวลาประเทศไทยก็คือ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา